สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็ม ยู เค Travel บุรีรัมย์ค่ะเคาะกระดิ่งก่อน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง เอ็ม ยู เค Travel บุรีรัมย์นะคะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่สามตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะวันนี้พี่มุกจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง Today Online at Home Office นะคะก็คือว่าวันนี้จะพูดถึงทำงานออนไลน์นะคะทำงานออนไลน์ที่บ้านนะคะวันนี้เนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะ ฝนตกที่บุรีรัมย์เกือบทุกวันเลย นะคะพี่มุกก็เลย บางวันก็ไปที่สำนักงานนะคะก็ขับรถไปที่สำนักงานก็ยังขับไปได้เรื่อยๆอยู่ยังไม่ได้ชำนาญเท่าไหร่นะคะเจอฝนตกหนักก็แบบว่าต้องค่อยๆขับอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะด้วยเนื่องจากในวัย ประมาณนี้แล้วด้วยนะคะก็เลยต้องระวังนิดนึงนะคะการเชื่อมต่ออาจจะช้านิดนึงนะคะสักครู่นะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วเข้ามาทักทายสวัสดีกันได้เลยนะคะชื่อพี่ไข่มุกค่ะอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับการบริการการเดินทางไปต่างประเทศครบจบที่นี่แน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำวีซ่า เยี่ยมเยียนท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะคะทักมาปรึกษาพี่ไข่มุกได้เลยนะคะแล้วก็ จดทะเบียนสมรสวีซ่าติดตามนะคะ ระหว่างที่ไลฟ์สดฝนตกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะไม่ทราบว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนกันบ้างคะ ได้ยินพี่ไข่มุกเสียงดังฟังชัดใช่ไหมคะ ท่านใดที่เข้ามาชมณตอนนี้นะคะ สะดวกพิมพ์ค่ะสะดวกพิมพ์นะคะสะดวกแชร์แชร์ออกไปได้เลยนะคะรบกวนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะท่านใดที่เข้ามาชมพี่มุกไลฟ์สดณตอนนี้ ได้ยินเสียงดังฟังชัดไหมคะ รบกวนพิมพ์ชื่อเล่นนะคะตามด้วยจังหวัดก็ดีนะคะหรือว่าสะดวกทักทายเป็นภาษาอังกฤษทักทายเข้ามาได้เลยวันนี้พี่มุกก็ทำงาน ออนไลน์นะคะยุคออนไลน์จริงๆแล้วก็สามารถทำที่ไหนก็ได้ถูกไหมคะยุคออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานนะคะ สำนักงานก็จะเป็นออฟไลน์ใช่ไหมคะหรือว่าทำออนไลน์ออนไลน์ก็อย่างเช่นถ้าเราไปทำงานนอกสถานที่ไปเที่ยวไป คาเฟ่ไปนั่ง ห้องอาหารหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะนั่นก็คือเป็นการทำงานออนไลน์นะคะยุคยุคออนไลน์อยู่ที่ไหนก็ทำงานง่ายนะคะแค่เรามีโทรศัพท์นะคะแล้วก็มีโน้ตบุ๊กนะคะหรือว่า iPad เราก็สามารถทำงานได้ค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะตอนนี้แล้วก็ชมอยู่นอกห้องนะคะ วันนี้พี่มุกก็ทำงานออนไลน์เหมือนเดิมเนาะ ออนไลน์ก็ดีนะคะข้อดีก็ดีนะ แล้วก็ข้อเสียก็มีไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะทุกอย่างมันในโลกนี้มันก็ต้องมีแบบว่าดีแล้วก็ไม่ดีเนาะพี่ก็ออกมาให้คุณลูกค้าแล้วก็ เพื่อนๆที่รักเห็นนะคะว่าพี่มุกมีตัวตนแน่นอนนะไม่ต้องกังวลใจอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ก็อาจจะ ช้านิดนึงนะคะช้าแต่พี่มุกทำให้แน่นอน ก็จะมีคุณลูกค้าเข้ามาที่สำนักงานนะคะ หลายท่านเลยบางครั้งก็ใช่ว่าจะปิดการขายได้ทุกเคสนะคะไม่ใช่ว่าคุณลูกค้ามาที่สำนักงานแล้วพี่มุกปิดการขายได้ตลอดคุณลูกค้าเข้ามาหนึ่งนะคะแวะมาทักทาย แวะมาทักทาย แล้วก็มีแผนว่าจะทำวีซ่าไปปีหน้า แล้วก็ เข้ามาถามตั๋วเครื่องบินปีหน้า ประมาณนี้ค่ะนะคะแล้วก็ แฟนสามีจะมาอยู่ไทยจะต้องทำอย่างไรบ้างเข้ามาปรึกษาพี่มุกบางเคสเป็นชั่วโมงเลยนะคะบางครั้งไม่ได้ทานข้าวก็มีนะ <laughs> ไม่ได้ทานข้าวก็มีเพราะว่าเรานั่งคุยกันใช่ไหมเห็นคุณลูกค้าเข้ามาที่ร้านที่สำนักงานพี่มุกก็ดีใจแล้วก็ เป็นเกียรติมากๆเลยนะที่คุณลูกค้ายังคิดถึงเราอยู่นะคะยินดีต้อนรับทุกเคสเลยนะคะบางเคสก็ปิดได้บางเคสก็ปิดไม่ได้ต้องรอก่อนนะคะแต่ส่วนมากคุณลูกค้าของพี่มุกก็ที่เข้ามาเนี่ยก็คือจะมาใช้บริการแน่นอนนะคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วง low ด้วย low season นะคะก็ผ่านมาประมาณนี้น่าจะเป็นเดือนที่สี่แล้วนะคะเดือนที่สี่ก็ low season ความหมายก็คือว่าช่วงที่คนเดินทางไปต่างประเทศน้อยลงเพราะว่าช่วงปลายปีแล้วก็ต้นปีเนี่ยค่ะก็คือคุณลูกค้าก็เดินทางไปต่างประเทศกันมากแล้วนะคะสวัสดีท่านที่เข้ามาชมพี่มุกไลฟ์สดนะตอนนี้นะคะยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวขอทักเป็นภาษาอังกฤษนะคะ Good afternoon. Welcome to เอ็ม ยู เค Travel Channel Buriram. My name is Kai Muk. I'm the travel agency in Buriram province in the northeastern Thailand. Welcome to our service. Ah thank you very much. Thank in advance นะคะอันนี้พูดเป็นภาษาอังกฤษทักทายนะคะยินดีต้อนรับเลย I can speak English. I'm I'm understanding when you order my uh, about the ticket and the visa. Welcome to our service ค่ะ Thank you and advance ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็บางครั้งเราก็ต้อง ฝึกพูดใช่ไหมใช่ไหมคะพูดคนเดียวก็ได้พูดในกล้องก็ได้ใช่ไหมนะคะถ้าเราไม่พูดเลย หรือว่าเราไม่ฝึกหัดเลยเนี่ยลิ้นมันจะแข็งใช่ไหมลิ้นจะแข็งแน่นอนท่านใดที่เข้ามาแล้วมาทักทายสวัสดีกันได้เลยนะชื่อพี่ไข่มุกนะคะ ชื่อไข่มุกทำธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศครบจบที่นี่แน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำวีซ่า ท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนทั่วโลกนะคะจดทะเบียนสมรสในไทย วีซ่าติดตามสามีนะคะตั๋วเครื่องบินทั่วโลกทุกเส้นทางเลยนะคะพี่ไข่มุกสามารถดูแลให้ได้ จากประสบการณ์การทำงานทางด้านสายการบิน มาก่อนสายการบินแรกที่ทำก็คือสายการบิน แห่งชาติของประเทศกัมพูชานะคะกัมพูเชีย Airlines นะคะทำมาประมาณปีกว่าเกือบสองปีนะคะหลังจากนั้นก็ ผกผันตัวเอง ไปสมัครงานนะคะทำงานที่สายการบิน อี วี เอ Airways สายการบิน แห่งชาติของประเทศไต้หวันค่ะไต้หวันนะคะนั่นก็คือ อี วี เอ Airways ไม่ใช่ อี วา นะคะต้องพูดว่า อี วี เอ Airways นะคะสำนักงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะก็ทำเป็นที่สุดท้ายที่ทำงานสายการบินก็คือที่ที่นี่นะคะ อี วี เอ Airways นะคะทำประมาณเกือบสิบหกปีนะคะสิบหกปีกว่าก็ขอเกษียณอายุงาน ขอเกษียณอายุงานจริงๆแล้วต้องหกสิบปีใช่ไหมนะคะถึงจะเกษียณงานที่นี่ แต่พี่ไข่มุกขอเกษียณตอนอายุสี่สิบปีนะคะสี่สิบปีปีสองพันสิบ ทำไมถึงต้องเกษียณล่ะ <laughs> มันมีที่มาที่ไป เดี๋ยวคราวหน้านะคะ next live นะคะ ไลฟ์ถัดไปเดี๋ยวพี่มุกจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเกษียณอายุงานจาก อี วา Air อี วี เอ Airways ทำงานก็ดีนะแล้วก็ทำไมถึงต้องเกษียณก่อนยังไม่ถึงหกสิบเลยสี่สิบปียังแจ๋วอยู่เลยใช่ไหมคะ เอ่อเจ้านายไต้หวัน เรียกไปคุยถึง สองสาม ครั้งเลยไม่ให้ลาออกไม่ให้เกษียณอายุเดี๋ยวฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้เธอเองอะไรประมาณนั้นนะคะ <laughs> เจ้านาย อี วี เอ Airways ดีมากเลยประจำสำนักงานที่กรุงเทพนะคะ สำนักงานใหญ่อยู่ที่ ไทเปไต้หวันนะคะแล้วก็ เจ้านายก็คือคนไต้หวันมา ประจำอยู่ที่กรุงเทพนะคะเรียกพี่มุกไปคุยถึงสามครั้งเลยไม่ให้เกษียณอายุไม่ให้ลาออก ฉันไม่ให้เธอลาออก <laughs> เนื่องจากพี่มุกเป็นพนักงานดีเด่นด้วยนะคะแล้วก็ทำงานไม่เคยสายไม่เคยลาไม่เคยขาดเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าชอบในงานบริการนะคะ ชอบมากเลยพี่มุกทำเกี่ยวกับ การสำรองที่นั่ง reservation นะคะเสร็จแล้วก็ได้ย้ายตัวเองมาอยู่ที่แผนกตั๋ว ticketing section นะคะดูแลเรื่องตั๋วเครื่องบินทุกเส้นทางทั่วโลกเลยที่ อี วี เอ บินไปนะคะแล้วก็ดูแลคุณลูกค้าที่เข้ามาที่ สำนักงาน ดูแล เรื่องสมาชิกดูแลทุกอย่างเลยไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำอะไรพี่มุกสามารถ ดูแลให้ได้อยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์เลยนะคะ ตรงนั้นนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเราสวยด้วยใช่ไหม <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเราสวยเราเลือกได้ <laughs> ประมาณนั้นหรือเปล่า ก็อาจจะใช่เนาะและที่สำคัญเลยพี่มุกเป็นชอบยิ้ม เวลาคุณลูกค้าเปิดเข้ามาที่สำนักงานนะคะพี่มุกก็ หญิงไทย หญิงไทยสวัสดีก่อน Good morning May I help you ลูกค้าเข้ามาที่ประตูใช่ไหมพี่มุกก็จะบอก Welcome Welcome sit down please อะไรประมาณนั้น <laughs> แล้วก็ลูกค้าก็จะจำเราในแบบที่เราเป็นใช่ไหมนะคะนั่นก็คือ smile นะคะยิ้มนั่นเองเวลาเจอก็จะต้องยิ้มก่อนใช่ไหมอ่าต้องยิ้มนะยิ้มสวยไม่สวยฟันสวยไม่สวยหรือว่าอะไรยิ้มไปก่อนใช่ไหมคะอ่า <laughs> เพราะเราคือคนไทยอ่าคนไทยนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพูดอีกนิดนึงนะคะก่อนที่จะไปทำงานพี่ไข่มุกต้องขอขอบคุณมากๆเลยคุณลูกค้าจากทั่วโลกเลยนะคะทักเข้ามาในช่องทางเพจ เอ็ม ยู เค Travel บุรีรัมย์นะคะทักเข้ามาหาพี่มุกพี่มุกดีใจมากๆเลยนะคะที่ทักเข้ามาหาพี่มุกพี่มุกก็มันจะมีอยู่เวลาแต่ละประเทศไม่เหมือนกันใช่ไหมอย่างเช่นอ่าประเทศอเมริกานะ อ่าจะต่างเราจะต่างกับเรากับวันหนึ่งเลยใช่ไหมพี่มุกก็นอนแล้วจะนอนแล้วนะคะแต่พี่มุกก็จะตื่นเช้ามาแต่ยังไม่ดูโทรศัพท์ต้องขออนุญาตยังไม่ดูอนุญาตตัวเองแล้วก็ขออนุญาตโทรศัพท์ขออนุญาตคุณลูกค้า <laughs> จะยังไม่กดโทรศัพท์ดูนะเพราะว่าอยากให้เวลากับตัวเองก่อนเพราะว่า ด้วยวัยนี้แล้วนะเราก็ต้องดูแลจิตใจตัวเราเองดูแลร่างกายให้แข็งแรง ทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจเพื่อที่จะได้มีชีวิตที่ยืนยาวได้ดูแล คุณลูกค้าที่รักของพี่มุกที่ยังต้องการพี่มุกในแบบฉบับของพี่ไข่มุกอยู่นะคะนั่นก็คือพี่มุกต้องรักตัวเอง นะคะแล้วก็ รักคุณลูกค้า ได้ดูแลคุณลูกค้านะคะนั่นก็คือยังไม่จับโทรศัพท์ พอสายๆประมาณแปดโมงพี่มุกจะเริ่มตอบไลน์คุณลูกค้าแล้วนะคะอีเมลด้วยนะคะตอบด้วยแต่ก็เปิดสายไว้อยู่นะถ้าใครโทรโทรมาเนี่ยพี่มุกรับแน่นอนบางครั้งถ้าไม่ได้รับก็คือ เดินไป <laughs> เดินไปที่อื่นหรือว่าเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะนะคะก็เป็นอันทราบกันใช่ไหมยุคออนไลน์นะคะ อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้พี่มุกตอบแน่นอนนะคะตอบช้าตอบเร็วแต่พี่ไข่มุกตอบแน่นอนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆเลยนะคะที่ จะเดินทางไปไหนนะคะคิดถึงพี่มุก นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะอยู่ประเทศอเมริกาอยู่ทางยุโรปกลุ่มเชงเก้นยี่สิบเจ็ดประเทศนะคะก็ยังคิดถึงพี่มุกเลยนะแล้วก็คุณลูกค้าที่อยู่ทั่วโลกเลยของประเทศไทย ในแต่ละจังหวัดก็ยังคิดถึงนะคะต้องขอบคุณจริงๆแล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณ คนบุรีรัมย์นะคะชาวจังหวัดบุรีรัมย์ที่เห็นพี่มุกอยู่ในยุคโซเชียลยุคออนไลน์ในฟีดที่ขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยพี่มุกดูในแดชบอร์ดแล้วเนี่ย คุณลูกค้า ที่มาดูพี่มุกไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปนี่นะคะหรือว่ารูปภาพเนี่ย จะมาจากขึ้นฟีดทั้งนั้นเลยนะคะถึงถึงแม้ว่าในช่องทางเพจจะไม่มีคนกด ยอดไลค์หรือว่าอะไรมากนะพี่มุกไม่ได้มาดูตรงนี้ว่า ยอดไลค์มากหรือน้อยแต่พี่มุกมาดูตรงที่ขึ้นฟีดนะคะขึ้นฟีดไหม แล้วก็ทักเข้ามาในช่องทาง inbox ช่องทางหลังบ้านหรือเปล่าแค่นี้พี่มุกก็ดีใจมากๆแล้วนะคะที่ ให้เกียรติมาใช้บริการนะคะแล้วก็คิดถึงพี่มุกเสมอมาเลยไม่ว่าจะทำวีซ่าเดินทางไปนู้นไปนี่ไปไหนนะคะ ปิดการขายได้ไม่ได้พี่มุกก็ยินดี ต้อนรับทุกแชททุกข้อความจากใจจริงๆนะคะแล้วก็วันนี้นะ พี่มุกจะ รีบไปตอบนะคะแล้วก็หลังจากลงไลฟ์นี้แล้วแล้วก็ จะไป ดูแล งานที่คุณลูกค้าทักเข้ามานะคะต้องขอบคุณจริงๆนะยุคออนไลน์อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้นะคะ Today Online at my home office นะคะเดี๋ยววันหน้านะคะพี่มุกก็จะไปไลฟ์สดอยู่ที่สำนักงานให้เพื่อนๆคุณลูกค้าที่รักเห็นว่าพี่มุกมีตัวตนแน่นอนนะคะไม่ต้องกังวลใจแล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้า Thank you for my customers from New Zealand นะคะ Thank you very much I'm very appreciated นะคะขอบคุณมากๆเลย Thank you Thank you so much นะคะ See you next next year นะคะขอบคุณมากๆเลยพบกันใหม่ในปีหน้านะคะ <laughs> ปีหน้าหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ปีหน้าสิใช่ไหม พบกันใหม่ใน next live นะคะพบกันใหม่ในไลฟ์สดครั้งหน้านะคะ โชคดีค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาชมไข่มุกไลฟ์สดนะตอนนี้และชมอยู่นอกห้องมาชมย้อนหลังค่ะโชคดีค่ะบ๊ายบาย ขออนุญาตกดกล้องไลฟ์ค่ะ